ครับสวัสดีครับผม
วันนี้มาถึงบ้านแล้วเมื่อนี้ต้อนรับปีสุดใจด้วยเมนูเสือร้องไห้
ครับจริงไหม
น้ำใสใจจริง
คือเผ็ด ตับมันเด้อพี่น้อง
อ๋อ เสือร้องไห้
ง่ายๆที่โกบ้านนอกในจ้างไล่ออกจนว่าข่อยตกงานตกงานมันบ่คือออกลูกค่าแหงก็ถูกแสนแสบกะบานสร้างเผือกบ่มีค่าโดยสารแล้วก็เที่ยวละลานละเดินเตะเลยมา ใครข่อยก็เว้าบ่คล่องละหลุมตกล่องละคนหัวเซลๆพระอีงานครับกระตุดแขนเอวถ้าใครอยากได้แนวละขี้โกมาเด้อโกจังก้อยมันทำทรงเปิดได้พวงขี้โกจังไงบ่ใจลายความขืนแตกวุ่นมื่นกันเป็นหมู่เป็นสาวพวกผู้สาวก็สั่งทางดังอยู่คือมาทางดังอยู่คือมา
เฮ้ย เฮ้ย คาวินคายเมดอินสวิตพี่น้อง
นั่น
นี่เด้อ
นั่นลิงโม
ของแท้เลย
ในบ้านในความผมดิ
เพราะ เพราะ
ไก่ยังเสียที่บ้านไหน
เอาเอาเอานี่ไม่จังสีโชว์กันนะ
อ่า
พ่อปอมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้มาถึงบ้านแล้ว
ครับถึงบ้านแล้วเด้อครับ
ถึงแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง
ครับถึงประมาณหาทุ่มเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ โอ้ได้ยังกินคือแดงใจว่าสิใจหัวหลอนจริงไหม
เมื่อนี้ต้อนรับปีสุดใจด้วยเมนู อาหารสิงโต
ครับผม
หรือว่า
เสีย
เสือร้องไห้
เสียร้องไห้
มาที่นี่พี่สุดใจเพิ่นกะพี่น้องเพิ่นกะกินอยู่ดอกเจ้าเพิ่นวัฒนัดกะดอก
ครับครับครับ
กะมุมพุ่นกะสิย่างแน่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้อันนี้บ่ว่ากันเด้อครับผู้กินได้ยังกินเด้อครับดิบๆนี่
ครับผม
คันผู้กินบ่ได้ก็ย่างก็ปิ้งก็หยังไป
ครับผม
เนี่ยคันแนวกิน ผู้บ่เคยกินมาบังคับมันกินก็กินบ่ได้เด้ครับ
ครับผม
ผู้เคยกินมันก็กินได้แต่ว่าผมกินได้หมดละสุกผมกินได้ดิบผมกินได้ก็
ครับ ครับแต่ว่าตอนนี้เขาเตรียมเครื่องแล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับผมครับครับ ครับพ่อเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
วันนี้เขาจิ เคยเอาเพียไปขั่วนี่ครับไปไปอุ่นให้มันสุกซะกันครับบัดนี้
ไปอุ่นมันสุกครับ มื้อนี้ผมว่าผมกินน้ำพี่น้อง
ครับ
ผมก็เลยว่าอยากให้พ่อปอมนี่ เฮ็ดให้มันสุกซะสุกก็สุกเพิ่นว่า
ครับ
อ่า
บ่ได้ว่ากัน
ครับ
โอ้ยมันสิได้สุกบ่ล่ะ
เอาลงต่ำๆเด้พ่อ
คงเดียก
<laughs> เต็มนาแล้วครับ อืม
เอาการนี่แท้ที่เพิ่นนี่ อ่าปลอดภัยแล้วครับตัวนึง น่ามันต้องมันต้องฉลาดก่อน
<laughs>
ว่าซั่นนี่อาบสมอาบน้ำแล้ว หัวยอมรับเขาเจ้าอยู่ดอกเขาเจ้าคือมัดได้ดีแต่สันนี้ จะกรอกแกลคือใส่กรอกเลยเนาะ
ครับ มันนี้เพิ่นเอาลงเบิดเลยได้พอทั้งใส่อ่อนมันนี่ฟักใส่กันแซ่บ
ครับ แมนแมนแมนใส่อยู่แล้ว
ขมริ้วเลยได้พ่อ
แมนครับ เพิ่นคือจังเฮ็ดขอหน่อยถึงคือบ่เฮ็ดขอใหญ่แล้วเนาะ
เอ้า ผู้ทั้งหลังเพิ่นก็บ่เว้านำเฮา
ผู้ใดอีกล่ะ
พุ่นแล้ว ย่างใส่หมวกอยู่พุ่น
<laughs>
ฮะ
หลงส้น
พี่สุใจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เมื่อนี้ซื้อสินงัวมาต้อนรับพี่สุใจโดยเฉพาะเลยพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับพ่อปอมต้น
ครับ
แต่ว่า บ่ได้ให้พี่สุใจ กินดิบน้ำ
บ่ครับเพิ่นเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นบ่
ถนัดกินได้อยู่แต่ว่าถนัดบ่ถนัด
อ่าแม่นๆครับ
อืม
กินได้แต่ว่าบ่ถนัดครับ
ก็เลยพากันดังไฟย่างเสือจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ครับ
ผู้ใดอยากกินอีหยังก็เลือกสรรเอาแต่ว่าพอปอบนี่เสียเวลา เงียบปานนี้พ่อ
นี่เด้บัดนี้ คือว่าพันสักเด้หีดใส่ปากเลยครับ
<laughs> มาเด้อไอ้พานซักเลย
เออ
เขากินน้ำน้ำกันท่านผ่านไปผ่านมาคนหาเคยหากินน้ำกันเนาะ
ครับ
บอกว่าสุคนนั่นล่ะทีมงานบาดอนดูนั่นล่ะครับสุผู้สุคนนั่นล่ะ
เอิ้นทุกผู้ทุกคนล่ะครับเอิ้นกินข้าวกินน้ำกันทุกคนล่ะ
แต่มีโอกาสก็มา เพราะว่าปอมอยู่ไกลเพิ่นซุมื้อนี่
ครับ
บ่ได้อยู่ในบ้านคือเก่าในบ่มีโอกาสที่ค่อยเห็นกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็บ่ไกลบ่ไกลปานใดดอกซ้ำไก่ตกบินตกนี่ล่ะใช่ครับบัดนี้
บัดนี้ บัด ใส่ไฟพี่น้องบัดนี้ เอาสุกๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพี่สุใจกับผมก็นำนำ
น้ำกันเด้อ
ครับ
หลายปานนี่ บอกว่าซื้อสองขีดสองขีดเอามาตั้งว่าสามโลพุ่นเนาะ
ผมว่า <laughs> เฮ้ยพี่น้องกินอย่าให้เหลือเด้
ครับ อืม
กินอย่ามื้อนี่กินอย่าให้บ่อิ่ม
ครับ บ่อิ่มก็ไปหาหลักกินของผู้นั้นผู้นี้ไปอีกซั่นแหล้ว
มื้อนี้พี่สุใจมีแนวเสื้อไผ่ไหมพ่อ
ครับ แนวใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ก่อนที่สิเฮ็ดกับข้าวกินใส่อันนี้ให้พี่สุใจจักบาทนี่สิเป็นอีหยังพ่อก็จัง รุ่นเบิ่ง
อิหยังล่ะคือเป็นจังซั่น
นี่เบิ่งว่าว่ามันหยัง
เอามาใส่กล่องมึงกันนะพี่
อ่านบ่ออกดอก
คลาวินคลาย Swiss made ท่านผมท่านผมพ่อสิแปลออกผมสิว่ายี่ห้อนาฬิกาคาวินคลายจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
โอ้ผมผมอ่านบ่ออกแล้วภาษาอังกฤษเนาะเรียนเนาะ พอหาเครื่องได้หน่อยนึง
เอากันนะพี่มันมันมันอีหยังมันมันอีหยัง
บ่ ก่อนสิไปก่อนสิ ไปนอก หรือบ่ไปบ่ได้ไปก็ทันได้รู้ดอก
ครับ
ครับ
อืมรอดประเทศจักสิเปิดยามใดพี่
แต่ก็สิ เออสิอันนี้ให้เป็นของฝากพ่อปอม
โอ้มันยัง
โอ้นาฬิกา คาวินคาย made in Swiss พี่น้องนั่นตัวไหนเด้อ
นั่น นั่นลิโมง
ของแท้เลย
ถึงอาจสิบ่มี
ตัวนี้
ครับ
ราคาแต่ว่ามันสิเป็นมีราคาต่อใจผมล่ะ
อืม อ่า
ครับครับโอ้
รับก่อนรับก่อนรับกล่องก่อน
ขอบคุณขอบคุณครับ
รับกล่องก่อนจะเฝ้าใส่เออรับกล่องเอ
โอ้ปกติเราซื้อวางได้กว่า
อ <laughs> คันคาย
คัน คันคายครับพ่อ <chuckles>
เสียให้ใส่หื้อเสียให้เอาไว้จังไดนี่
คลาวินคาวินคายโอ้ยต้องใส่ได้พ่อ
ก็สิให้ใส่ล่ะ
เอ้าพี่สุใจเอาออกมาเบิ่งกันนะพี่
ราคานี่ประมาณจักพันเนาะเนาะ
เอาเอาเอาราคาความจริงพี่เท่าไหร่ประมาณ
มันก็ประมาณ ก็บ่ปานใดดอกครับ แต่ว่ามันมี มันดีต่อใจ
เอาจังซี่ซะ
คนให้ครับพ่อ
อ๋อครับ
สตาร์ทที่หลักหมื่นอืมให้ว่าหลักหมื่นเนาะพี่น้อง
โอ้เคยใส่ตอนนาฬิกาใส่โก้หกร้อยอย่างนี้
ไซโก้มันไซโก้เด้ไซโก้
ใส่โก้ ใส่โก้ปะนะเมาน้ำยานอนเกียกกี่ดินโยมมันเขาจะมาปวดเราซะ
ย่างบัดเดกระยกตะเขียนย่างไปน้ำทางเพิ่นอ้างแล้วอุ้ยเสียว
มันอ้างเลยวะนี่ โอ้ขอบคุณกับคุณอันสุดใจหลายเด้อครับ
บ่บ่บ่พ่อ บ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่ย้ำผมยางไปในบ้านในซอมผมดิ
พ่อ พ่อ
ไปยังเสียที่บ้านเนี่ย
ยกที่เอาเอาเอานี่ไม่ตั้งสีโชว์กันนะ
อ่า
เอ
นี่ครับ
อนี่พี่น้อง
นี่มา
นี่ล่ะพี่สุดใจเพิ่นให้เป็นกำลังใจพ่อ
มามาดิ
บ่ได้ว่าอหย่างนี้ให้ให้พ่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแบบจังซี่ล่ะ
ครับ
มันสิมีสมุด สมุดตัวของมันโดยตรงเด้อพ่อ
อืม
คือสมุดพวกนี้สามารถเข้าไปศูนย์เขาได้
เอา
เวลา เวลามันมีปัญหาปั๊บ เราถือสมุดเล่มนี้ไปกับ
แม่นเฮาถือไป
กับนาฬิกา
เฮาถือสมุดไปศูนย์คู่คู่โบต้า
นี่ครับ เดี๋ยวเขาสิดูแลเราเอง
แล้วพ่อเอาไปศูนย์คู่โบต้า
มันสิเป็นพวกสมุดรถ <chuckles> มันสิเป็นพวก คือสมุดรถ สมุดหยังเรานี่ล่ะแต่ให้เข้าศูนย์เขา
เออ เออ
โอ้ขันมันพังมันหยังมันบ่
ครับเขาสิดูแลให้
อืม
เมื่อเสียบ่ได้ตัวมันวางซั่นน่ะ
เดี๋ยวบ่ได้
แล้วแต่พัดเกิดมาบ่เคยใส่นาฬิกาเรียนละหมื่นกว่าบาทเสียเนาะนี่ตั้งหมื่นกว่าบาทพุ่นเนาะ
เอาหลอกฟิล์มจ้าๆเลยพี่น้อง
หาเงินนะครับถ้าเป็นเบาเป็นหยังก็อย่างดีก็ไซโก้แหละครับ
บัดที่นี่ใส่นาฬิกาโกโก้เท่ๆแล้วหิวข้าวแล้วสิได้กินบ่ปีหน้า
ว้าวกินปีนี้แหละครับ
เป็นยังไงเสียงผมคือเป็นฝ่าวๆฟาดๆจังซี่วะ
ขอแห้งมากนี่
คอแห้ง
ยากอยู่แล้วสิได้บริการแล้วเดะบัด ลืมลืมครับ
<laughs> มันเป็นหวัดเตี๋ย
ลืมลืมลืม
เดินทางไกลมาแน่มันก็ต้องมีแก้เมื่อยแก้ล้าจักหน่อยเด้พี่น้อง
ครับนี่ก็เอิ้นเอิ้นน้องมากินข้าวกินน้ำกันป้าแม่มกินข้าวกินน้ำกันเด้อกำลังเฮ็ดได้กำลังเฮ็ดได้อยู่น้อยกินอยู่นี่นี่ก็เอออยากกินนั่นเสียร้องไห้พะนะกำลังเงินเฮ็ดเนื้องัวนี่ละ
ตอนรับลูกเต้ากลับมาจากกทม
ครับ แม่นครับเอ้ยสุดใจวันนี้กับมาพักผ่อนหรือว่าพักร้อนจังหน่อย
ครับพ่อ
ก็เลยกินข้าวกินน้ำกันล่ะครับมื้อนี้ก็ได้
ถึงเราสิ อั่น อยู่จั่งใดก็ช่าง เราก็สิบ่ลืม
ครับ
น้ำใสใจจริง
โอ้
ให้ดอกเดียวครับ
อืม
ดอกเดียวคุ้ม
น้ำยาสิคือมันอีหยังนี่
มันน้ำยาได้พอมันบ่แม่นเหล้าเด้เฮาหมักไว้ตั้ง
โอ้ยน้ำมันซื้อตรงนี้ตัวกัน
ได้ ได้
ยาบำรุง
แล้วบัดนี้นี่ล่ะ
เออได้สิบปีแล้วเด้
นี่แหละเขาว่าผู้ใหญ่นี่ตัวคักกว่าเด็กน้อย
ครับ
ตัวเด็กน้อยมันเสียที่ตัวผู้ใหญ่นี่บ่เสียที่ตัวนี่ก็บ่เสียอ๋อเป็นหยังก็สร้างต่อบ่แม่นยาเบียดอกติยาแท้ละ
นี่
โอ้ยคือคือแท้
แม่นแด่มาแล้ว
เออ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะน้ำน้ำยา
ครับผม
โอ้หัวใจ
แล้วก็ไอ้นี่
เออเพิ่นแต่งเอาแต่หม่องแซ่บๆแม่พี่น้อง คำละตอน
นั่นล่ะของแท้พ่อ
เลยบ่แซ่บเขาเจ้าบ่กินเด้ ไปกินเขาเจ้า ผู้เขาเจ้าขางัวเนาะ
อื
แนวใดเสียบปาดกินปาดกินกินก็บ่เหลียวเบิ่งผู้นั่งอยู่ข้าง
ม หมอเดือบได้พี่น้องบัดนี้อ๋อเดือบได้บัดนี้เอ้ยพ่อปอม
เห็นตัวพอนอนกินเนาะ ตัวบ่มีเงินไปซื้อน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นกินข้าโค้งเนาะ เสียงยำดังสู้ สวยคนแนวคนตาหน่อยเนาะตาหิบๆเนาะ
น้ำลายไหลน้ำ
แต่ว่าตัวนั่งอยู่ข้างเนี่ยมันไหลเหยอยู่โยดโยดอยู่ก็บ่ให้กินน้ำ
อันนี้ก็น้ำลายไหลน้ำ
ไหลกันนี่ก็ได้
สิกินยามใดเถอะดอกวะ
เอาตรงนี้ละ
ปีหน้ากินบ่
อือคือเด็ดแท้พ่อ
ตับมันเด้อพี่น้อง บัดว่าล่ะมัน งัวตัวเดียวมันมีตับเดียวเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้เฮาหลายปานใด
ครับ
คันนี้เฮาหมดเขาเจ้าก็สิบ่ได้ผู้ไปซื้อทีหลัง นะเอากันเด้อครับพี่น้อง
ปอโถ
ตัวอีก็คัก ทั้งกินทั้งยกแขนนี่ครับอย่าโซ่นาฬิกาน้ำ
<laughs> ไอ้เบิดแล้วตัวพี่น้อง เอายกไปน้ำพอยกไปน้ำ
ครับทั้ง
กึ่งกล้าม
ทั้งนี้ยกเนื้อ
เออ
ทั้งนี้ยกนาฬิกาเนี่ยยกโซ่
<laughs> เป็นไง อืม
อืม
พี่สุใจกันรุ่นแล้ว
สุดยอด อืมจังเนาะ
ปาด
ไข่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 พ่อไข่ไข่ไข่
อุ้ย
ไข่
งัวมีไข่อยู่ตัวนี้ไหม
อือ
เฮ้ยงัวมันไข่เหลือกนี่
สีคือไข่ไหม
นี่แหละคือเอิ้นเสือ
เสือร้องไห้
อืมนี่ล่ะ เสือเลยพี่น้อง
โอ้ สะใจ งามงามงาม
ไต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 หัวใจหัวใจบัดนี้ ไข่หลังไข่หลัง ทุกคนต่างเบิ่งพ่อปอมกินพี่น้อง กินเป็นตาแซ่บอีหลี
เป็นสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กินเนาะ เนี่ยมันจังแม่นโอ้ยเฟียงก็ติดมานำ
กินอยู่เก่าล่ะแต่หยานก็กินง่วนก็กินหยะกินเฟี้ยงล่ะพ่อ
อืม
ตะกี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเพิ่นขางัวขาควายนี่ออกมาขายเฮานี่เกียกเฟียงหมอกหลอกมาเลยดิ
แม่นครับ
อ๋อเพิ่น
เฟียงเกี่ยวเขาเนี่ย
เขาเจ้าฮ้อฮ้องเฟียง
แม่น
พูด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 
บัดนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเป็นจังซี่ดิเอาเอาตอกเสียบ
อืม
เฮ็ดเป็นพวงมา
อืมอืมแม่นแม่นพ่อแม่น
ครับย่านคนบ่เห็นนาฬิกาเด้อครับยกอีกแล้วเด้อ
<laughs>
โอ้
โอ้ย ถึงยกทงถึงกินถึงยกโชว์
อืม
อืมอืม ยังอีกบัดนี้เนื้อเด้บัดนี้ครบใกล้สิครบบ่เด้พี่น้อง
เขาเอิ้นเนื้อหยังเกาะ เนื้อสัน
เนื้อสัน
เงินเนื้อสัน
เนื้องาม
ครับงามครับเนื้อสันนี่คือเนื้อก้อยเลยล่ะครับ ที่พ่อปอมกินออเดิร์ฟนี่มันยังได้พี่น้องเพราะว่าสิได้ลุย สิได้ม่างเลยบัดนี้
ขันเขาไปสวยเนี่ย เขาจะจงต้นเนี่ยก็ดูคางไปถ่ายเขานี่บาด
หยาบนี่เพิ่นว่าหยาบสวง
อันนี้เขาเจ้าคัดให้ได้
อันนี้คัดแล้วนี่ครับนี่
หยาบสวงเป็นได้พ่อบัดนี้
ครับ ย่ามเรื่องเหนียวถึงเนาะ
เออหนังสติ๊ก
ให้ว่ามีดว่าเขาในฟักกับบ่ขาดจากกันย่ามคุยกันมาว่าแต่เป็นแอวจูงมาจูงกล้วยไปตัวนี้บัดนี้
<laughs> เอาดึกเข้าไปพ่อ
เอาจะคำมันนะครับ
เออโถ่
นี่ล่ะเจ้าเอิ้นว่าสิงโตมันบ่กินข้าวก็ย้อนกินสิล่ะแต่กินหมูไอ้นี่สั่งมันอยู่ บ่หักกันบ่ได้ดิ กินหมูว่ะ นี่
สุดยอดพ่อ
ยกแขนให้กันครับยันคนบ่เห็นครับ
<laughs>
โอ้ขอโทษเด้อพี่น้องเว้าเล่นหัวหัวซื่อเด้อ
โอ้ อยากว่าจะสู้นาฬิกานี่แหละ
เว้าเล่นหัวซื่อเด้อครับ
เอายก ยกยก
ครับ
น้ำย่อยหยดหยดบุ้ยยกนาฬิกาพร้อม
ยก กินผักกับแนนว่าอะไร
เป็นกระต่ายติ
ได้กินแตะเนี่ยอะไรบ่แม่นสิงตัว
เอาพ่อพ่อพ่อ นี่แล้วสุดท้ายแล้ว ก็อยากคือกันไหม
นี่เขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วได้พี่น้อง พญสอนว่ากินผ้าขี้ริ้วมานะ ตำเจ้าขึ้นมาคักเลยสีกผ้าเสร็จกินกินกับเจ้าขวบขวบก็นี่แม่โอ้ยเห็นไปทั่วนู้นสนุกว่าครับ
ปื๊ดถั่ว
สะใจ
ไปบัดนี้เฮาออเดอร์ไปแล้วเฮาก็จังมาม่างมาม่างซอยนะพ่อเนาะครับผม
ครับผม
นี่พ่อปอมเพิ่นซอยไปถาลูกชายเพิ่นแล้ว
ครับ
พี่น้อง
ซอยตอนหน่อยดิครับผมพุ่นน่ะซอยตอนหมูใหญ่เลย
พี่ ครับ อันนี้ย่างเสือเนาะพ่อเนาะ
ครับกลางเสีย
แต่ชุดของพ่อปอมเนี่ยพ่อเจ้าปอมสิบรรเลงเองพี่น้อง
เนียนว่าพ่อที่ย่างเสือ
ครับ
โอเค ขอบคุณหลาย
อืม
ๆ ครับ
บัดนี้เราเฮากิน เสือร้องไห้
โอ้ไฟอ่อนๆพอดีเนาะพี่เนาะ
พอดีไฟงาม
เออไฟกำลังงามเลยพี่น้อง
เขาสิบ่ได้ให้เกี่ยวกันอยู่นี่แต่กินเสือร้องไห้วันนี้นะ
<laughs> หาแต่เนี่ยมาเว้าได้เดี๋ยวนี้
ไอ้ส่งนั่นล่ะพ่อ ไอ้ส่งนั่นล่ะ
โอ้ ว่าเลยเนาะ
เออ เป็นสิล่ะกินเข้าไปแล้วมันต้องมันสมซื่อดิ
ไฟเป็นยังไงพี่ไฟเฮาโอเคอยู่เนาะครับเนาะ
โอเคครับ โอเค ไฟขนาดนี้ได้งามเลย
ตอนกันเด้อครับตอนเสือร้องไห้เฮีย
ครับ
เดินเข้าไป โอ้
อืมพี่น้อง
มันโ
เป็นไงพ่อ
มัดอย่างนั้นเลย
<laughs> บ่มีว่าบ่เสียบจากแนวพี่น้อง
แต่มันก็เป็นตาแซ่บคักอีหลี
เออมันแซ่บดีพี่
มาเริ่มต้นเอ้ยหยัดได้หยัด
เนื้อมันงาม
ไม่กินเสียห้องแห่น้ำกันเด้อเพื่อนเอ้ยโลกผู้ใดก็สั่ง
มื้อนี้ มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พี่สุดใจกลับมาบ้านน้ำเสยว่าไปส่งว่านี่แม่ บัดที่นี่บ่พออีก ได้นาฬิกาฝากพ่อปอมยกกันนะบ่
พี่
บ่ พ่อปอมก็เลยตอบแทนพี่น้องก็เลยซื้อเนี่ยซื้อสิ้นสันนี่ล่ะ
ครับ ซื้อก็ซื้อก็ซื้อเสือร้องไห้พะนะ
เสือร้องไห้
กันหมู่พวกมันหลายๆหรือว่าพวกพี่พวกน้องมากินน้ำกันนี่กินแล้วไห้น้ำก้นกันสวดสวดไปดิบ่เนี่ยมันจังสมซื่อ
ครับผม
เอาอีกเลยครับเปีย
อันนั้นยังพอนั่น
นี่อันเขาเจอว่าบักไข่หลังที่มันหัวใจเนี่ย
ไข่หลังกินกินแล้วเซ็กจัด
ครับ <laughs> อิ่มเข้าไปครับผม
บื้อ เนาะ
สะใจครับ
เออ เอ้ย เออ
เฮ้ย
เอ้ย
แต่งัวงัวนำบ้านเรามันเป็นตากิน
ครับ
งัวงัวงัวธรรมชาติเนาะ
เนี่ยครับ
มันน่ะ
กินให้แซ่บ อย่ากิน บ่อิ่ม
ครับ
กินให้อิ่มอย่ากินเล่นเขาเจ้าว่า
ครับ
ใส่เข้าไปครับ โอ้ ต้องตอนใหญ่ตอนละขีดมันไว้
พี่อู๊ดกันน้ำลายเอือกเอือกน้ำพี่น้อง
ครับ อืม นี่
โอ้ งามคัก
จะลองน้ำหยด ตึบตึบอยู่นี่
น้ำจิ้มก็เป็นตากิน
เออ
เออสุดยอด
คือคือผมขอปอปอมเลยว่าให้ให้เพียสุกไหมพี่
อ๋อ
บางเที่ยคนก็กินบ่คือกันเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับทั้งผมนี่ผมก็บ่ถนัดปานใดเดะ
เห็น เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าเออ
อืม
ให้ลวกให้หยังแหน่
จากนี้อันไหนดีเฮาก็สิเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง
เออครับเออก็ตาม เอฟ ซี เพิ่นขอแบบใดเราก็ต้องเฮ็ดล่ะเพิ่นอยากเบิ่งเราเฮ็ดแบบใดเราก็
ครับ
เฮ็ดล่ะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี เราก็อยู่บ่ได้แม่นบ่พ้อ
บ่ได้หรอกครับบ่ได้เลยสิครับคันบ่มีพี่น้องมีเมียพี่น้องสิแล้วเลยเด้
บ่มีเอฟ ซีเบิ่งบ่มี บ่แม่นว่าเขาเจ้าเว้าหยังมาก็สิไป เถียงแต่เขาเจ้าว่ากูกินแบบนี้ก็บ่ได้แหละ
บ่เถียงครับบ่เถียง
คลิปนี้ก็บ่ได้ว่ากินโชว์เด้พี่น้องแต่ว่ากินแบบสบายๆเว้าหัวนัวหัวม่วนกันซื่อๆเด้
ครับ แม่นครับผม
บ่ได้ฟ้าวกิน
นี่
ฟังคุย
กินผักจักหน่อยเด้อครับผักก็บ่มักกินหลายดอก
คือกระต่ายแท้ กินผัก
มันก็แซ่บเลยกินเสียหมดเลยก็ได้ เสียคักเลยพี่น้องเนี่ยเปีย แต่ว่าบอกพี่น้องแล้ว ไปตรงนี้บ่ได้เด้อครับ
แม่นครับ
เบิดแล้ว
ครับ
มันหมด
ครับ
พอดีเลย
ผมเป็นลูกหลานเลยไปผมก็สวดเอาเลยตัว
ขอซะ
เซ็นไว้สังหากเลยนี่
เอ้า บ่ทันได้จ่ายเขาติ
บ่เหลียวบ่ต้องมีเงินอยู่เนาะเงินเดือนนั้นออกเนาะ
จัก จักจักจักโลแล้วตั้งไปเซ็นไว้หั่น
หกโลแล้ว
<laughs>
ให้ว่าหน้าไม่ค่าเนี่ยโอ
โอ้้ยอยู่ว่ามันนั่น
ดังกับคิ้วแล้วมันจอดกัน
ปานใดสิมาจ่ายว่าติมา
เออ
<laughs>
มามาแต่เซ็นกันว่าซั่น
ว่าแต่เห็นน้องที่ฟ้าวเลยหนีปั๊บแป๊บเลยยันเอาไปเซ็น
เออ คนเฮานี่ท่านให้เส้นแล้วนี่ต้องให้เส้นต่อได้พี่
งั้น
ท่านว่าเส้นต่อบ่เขาบ่มาจ่ายหนี้เขา
บ่ได้แล้วเขาหนีเลยเขาไปเซ็นร้านอื่นไง
เอ้ย
บ่เรื่องซื้อหรอกครับพี่น้องบ่ไปซื้อมันดอก
เออเนี่ยเฮากะค้าขายเนาะพ่อเนาะ
ครับเสียม
ครับโอ้
เสียมบ่ได้ดอก
ของพี่อุทางนี่ก็ใกล้สิแล้วเด้พี่น้อง
ไกลแล้วครับไกลแล้ว
เฮ็ดแบบมีเดียมมีเดียมเนาะพี่เนาะ
ครับครับเขาสิเฮ็ดแค่นี้แหละ
มีเดียมมีเดียม
ได้แล้วเด้อครับนี่แหละมิมีเดียมแร
มีเดียมมีเดียมแรกมีเดียมแรกพี่น้อง
ครับ
พี่วุฒิเหลืองงามมากแต่ ตัว สวยสวยสวยพี่สวย
หั่นแล้วเด้อ
หันหน่อยดิ เดี๋ยวให้พี่วุฒิหันก่อนนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ทางนี้กับท่านนี่แล้วได้พี่น้อง
ผมก็บ่ทันเหลียวกันล่ะครับ ยามใดสิได้กินเนาะปีหน้าสิได้กินเนาะย่างเนาะซั่นว่า
เออ เออ
ได้กินนั่นบ่ทันย่างถ่าก่อนครับ
ครับผม เอ้ยเสียบมาพี่น้อง อุ้ยบัดเริ่มเพิ่นเบิ่นเริ่มบัดเล่งเขาได้บัดนี้
กินแต่เนี่ยหลายก็บ่แม่นเด้ครับ
เพิ่นใบทอง
<laughs>
บางนึงกินเล่นบ่พอ
ครับกินเล่นท่านกินอีหลี
เออ
บัดนี้กินอีหลีแล้วเนาะ
ครับกินดีตรงนี้เขาครับผม
อ่า
จำเจียวครับ
เดี๋ยว
บนจำเจียวไปตึกหนีแมวห้องเมาคือว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอตรวจขอไปพี่น้องหลายๆ
โอ้โหตัวนั้นก็บ่เล่นซื้อหรอก
หลงหมดเลย
พวนนะคำบักงี้พี่น้องเอ้ย
คำหน่อยหลายนั่นอิ่ม คำนี้ ตุ้ยเข้าไปครับผม
อัดเข้าไป พี่อุดก็ซอยของไข่ของมันเด้อครับเด้อห้ามล่ำเขียดเด้อ
ตี ตีฟังขังเปี้ยเปี้ย
นี่ครับบัดนี้
โอ้
พอ
เดี๋ยวไปนี่ครับมัน
เนี่ย
สะใจ
ดึกดึกคอเข้าไปเพราะ นะกินคอไปน้ำยกนั่นกาไปน้ำเพราะ
ครับ
ปาดถั่ว
จำหน่อยก็ขมซ้ำเก่า
ครับ
จำหลายก็ขมซ้ำเก่าผลสุดท้ายจำมันหลายลวด <laughs>
นี่ยกเลยกาว่าปาดถั่ว เริ่มล่ามมาแล้วไฟล่ามทงแล้วพี่น้อง
โดด
โดด อืม
โอ้
เฮ้ย ยังล่ะพ่อ
กระเป๋าพะนะ โอ้ย มันจะมาขายเต๋าวางกระเป๋า
เอาเต่าเต่าพี่น้องเอาเต่ามากินข้าวน้ำกันเด้อมากินซอยจุน้ำกันเต่าเด้อ เออโอ้กินน้ำกันมากินข้าวน้ำกันเด้อพ่อใหญ่เต่า
โอ้ อืม
เอิ่นเบิดแล้วนะพ่อเนาะ ท่านเพิ่นมาอีหลีเป็นไดนี่
มาก็ให้กินล่ะครับ
ให้น้ำยาพร้อม
เนาะ
ให้น้ำยาพร้อม
ซื้อเต่าให้อีกพร้อม
ซื้อเตาอีก
<laughs> เรื่องนี้พี่ ผู้ย่างไหม
เออครับ ย่างพอหอม
อืมย่างมีเดียมเนาะพี่น้องเนาะเอาอะไรพี่คำนี้นะ แต่ว่าคำนี้นอนตัวตอนลงได้เบิด
อืม
<laughs> อายผม เพิ่นย่านเขาจุกคอเพิ่น
ย้านหมู่บ่ได้กินนำ
ย่านหมู่บ่ได้กินน้ำ ป๊าดขนาดเนื้อสามโลแม่พี่น้องยังยังอีกอยู่กินบักหลายนะแม่
บอกว่าซื้อสองขีดก็บ่เสียเนาะ
เฮ้ยบ่ได้เด้สโลแกนช่องถิ่นฐานบ้านเกิดนี่
บ่เคยซื้อมาบ่เนาะ
กินอะไรดอกกินอะไรกินให้อิ่ม
อืมกินให้อิ่มอย่ากินเล่น
บื้
อืม
อ
<laughs> บอกไทยก็ได้ส่ำนี้แหละครับ
ครับ
ไปกรุงเทพมันหันโอ้ยยันหลงบ้านอยู่ หลายซอยโพด คันหลงไปคนกรุงเทพนี่เขาเจ้าจับให้ลูกเขาเจ้าเล่นนี่
พ่อกินข้าวตั้งโดนตั้งนานแล้วเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับสุผู้สุคนแหละครับผม มื้อนี้กินข้าวแล้วสิลำให้ฟังอีกจักก่อนเด้อครับ
เอากินเข้าไปก่อนพ่อตอนนั้น
ครับสิลำให้ฟังก่อนหนึ่งก็คักเลย
อัดเข้าไปพ่อ
ครับ เดี๋ยวขอคำสุดท้ายนะครับ นี่คำที่แปดครับผม กินได้ซ้ำนี่นะ
อิ่มอีหลีผมผม
โอ้ยอยู่บ่ได้เด้อครับกันได้กินคำเท่านี้เลยเนี่ยแปดคำถือว่ากินหลายเด้อครับเกือบเบิดกล่องหมดดิ
ครับผม
ว่ามันเป็นโลแล้วบ่พ่อ
พ่อปอมมีก่อนล่ำสิให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังนำกันเด้อ
เอ้ยมื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วล่ะว่าเบิ่งในใดต้นสิพาไปเบิ่งในใดก็จังไปเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับผม
ครับผมก็เว้าแล้วว่าสัญญาว่าผมกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วธรรมดาหมอลำกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เจ้าก็รับมันเพิ่นฟังเด้
ได้เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังอะเด้
เว้าแล้วครับวันนี้ผมก็ ลำให้ฟังเด้อครับ
ครับผม
ม่วนบ่ม่วนก็แล้วแต่ล่ะครับเฮาลำ
<laughs> มันบ่ม่วนก็แล้วแต่นี่เป็นตาซังซะนี่
เออ
ก็ว่าผมสิลำไม่ม่วนกับกับบ่ว่าเด้เนาะ
ครับ มันจักสิม่วนส่ำใดดอกบ่ว่าก็ได้
<laughs>
เคยลำเด่นลำหยังอยู่มื้อนี้ก็ ขอพระใหญ่คำเกิงเด้อครับขออาจารย์คำเกิงเพิ่น
โอ้เพิ่น
ยืมเพิ่นจักหน่อย
เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นก็บ่อยู่นำเฮาแล้วล่ะ
อืม
ก็เลยจำได้นำเพิ่นพาเว้าพาว่านี่ล่ะ
ครับผม
<coughs> เปรียบเสียงกันไหม
อืม
<laughs> มาเด้อครับอันนี้เอา เป็นจิโกบ้านนอกซะเนาะครับเนาะ
จิกโกบ้านนอกบื้อ
ครับ โอ้ยโน่นายจิโกจังไข่อีสานถิ่นดินแดงบักหัวแข็งตามซ้อยบ่หย่อนไผพ่อเก่าสาวสังไอสังตายเธออุ่นบุญบ้านใดแม่นไข่สิกวนฟอนก้อนเขามาแม่เจ้าไอ้หนุ่มซุ้มกกกะเฮามาโฮมาแซวเอวกันลงฟอนกินเหล้าก็มิตรวินกับเสก็ร้องเบิ่งแล้วเด็กกันบ่เมาจักเทีย
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ รูฮู
บ่หากมีตั้งจะเอีย
เฮ้ย
บ่หากมีตั้งจะเอียเฮาบ่ต้องเอาเมียกินเหล้าก็พอ
ว้า
สักลายปานว่าสวนสัตว์ลูบเสียหัวขาดรูปหน้าปากงอ
ว <laughs> เออ
กินเสียมีปีก็ต้องหอเวลาเจอบางตัวละตัวไก่ตัวมันเจอกับก้อยมันเฮียนมาคบกันต้องมีเรื่องตัวมือกินเหล้าเตียใด นี่ไงไอ้จิโกบ้านนอกในจ้างไล่ออกจนว่าข่อยตกงานตกงานมันบ่คือออกลูกค่าแหงก็ถูกแสนแสบกะบานสร้างเผือกบ่มีค่าโดยสารแล้วก็เที่ยวล่าลานเดินเตะเลยมา ไทยข่อยก็บอกบอกของหลุมตกล่องละคนหัวเซลๆพระอีงางกับกระตุดแขนเอวถ้าใครอยากได้แนวละขี้โกมาเด้อโกจังค่อยมันทำทรงเปิดได้ควงจีโกจังไงบ่ใจลายความขืนแตกบืนบืนมันเป็นหมู่เป็นสาวพวกผู้สาวก็สั่งทางดังอยู่คือมาทางดังอยู่คือมา
เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
เต็ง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 เล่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 
สำนี้แหละครับเพราะเป็นน้ำจิ้มครับผม
เล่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 ฮ่า โอ้ตบมือตบมือพี่น้องโอ้ มอบความสุขความสำราญให้พี่น้องพ่อปอม
ครับให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนแหละครับ
ครับผม
ถึงสิลำมวนบ่มวนก็ ว่าได้สำใดก็ไปสำนั้นแหละครับ
พ่อปอมนี่เป็นเสียงพี่หำเนี่ย ผมยังเป็นเสียงพี่หำ
<laughs> เสียงที่หำหำไหนเนาะ
เออเสียงกงกวงเสียงใหญ่ๆ
เสียงม่วน
เออเสียงพ่วง
โอ้ เสียงไอ้หำ
ๆไอ้หำเฉลิมพล
เออไอ้เสลิมพลโอ
แม่น้
แต่ว่าเรียนเสียงเด้อไอ้หำเอ้ยข่อยก็เสียงเสียงสิละ
อืม เขาว่าคล้ายๆหางบ่แม่นแม่นจังซี่นะ
<laughs> ครับ บ่แม่นหรอกครับคนละคน
ครับ
มื้อนี้เฮากินข้าวกินน้ำอีแล้วก็รับให้พี่น้องฟังกันนะครับเนาะ
ครับ
เฮาสิไปไสมาไสก็จัง ว่าอีกเทื่อนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมก็สิไปธุรกิจของผมอีกจักหน่อยจังว่ากันสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ